เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกมที่มีชื่อว่าเกม Minecraft นั่นเองครับ และอยู่กับผมมาเอิร์ธคุงเกมแคส เอ้ย เอิร์ธคุงไทยแลนด์เกมแคสเตอร์ครับ และโปรเจกต์ที่ชื่อว่าเอาชีวิตรอดนั่นเอง ก็เอาชีวิตรอดไงคือแรก เออ ไอสัตว์ลืมไปชแนลเก่าแม่งเอาวันนี้ตัดไม้ครับผม ไม่ทำอะไรมาก ตัดไม้ล้วนๆรู้สึกว่าชูอัดดีขึ้นนะเนี่ย หรือไม่ดีขึ้น ผมปรับเป็น สามร้อยหกสิบ พี อาจจะไม่เกิด อาจจะเล่นกระตุงกระตุกหน่อยนะวันนี้หยุดครับ ไม่ได้ไปโรงเรียน คือจะมาแคสให้ดูคราวนี้ และก็ไม่มีเพื่อนเล่นเราจะตัด เราจะสร้างบ้านกันนะฮะ โดยการที่ตัดไม้เยอะๆ แล้วก็สร้างบ้านให้เป็นบ้านที่หลังโตๆไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะ เสียงอ่ะ เพราะคลิปที่แล้ว เสียงกูมันยังไงวะ เสียงกูมันยังไงวะ คือ อ้าว ตัดได้เนี่ยครับ ตัด ตัด มา เอาขนมาให้กู โอเค พอดีจะไปทำเตียงนอนครับ เตียงนอน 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 โอเค ลงแมงใช่ไหมวันเนี้ย เอออย่าพึ่งดีกว่านะ โอเคครับ เราจะวางไว้ตรงนี้ รู้สึกว่าได้ยินเสียงผีเยอะ เสียง monster มันเยอะเกินไป เราต้องลงไปเคลียร์ ไม่ได้ อาจจะมี dungeon อยู่ก็เป็นได้นะครับ ก็คือ spawn ไง spawn ซอมบี้ซอมบี้อะไรก็ว่าไป คือมันต้องมี ถ้ามันขนาดนี้ เราเรามาปะโอเคครับ ถอดมา พร้อม โอเค ตรงนี้ โอเค อ่านไงกูว่าอะไรเฮียเตรียมพร้อม โอ้ถ่านเยอะเนี่ย เราจะขนมามาคนแรกกัน part นี้เอาเป็นคนแรก ขี้เกียจสร้างบ้านแม่งไอสัตว์พอมาเจอแรกแล้วก็อยากขุด เล่นนอกรอบก็ไม่ค่อยได้เล่นไง ขี้เกียจ แล้วก็เรียนด้วย ช่วงนี้สอบครับผม วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เนื่องจาก เขาไปเดินคือไปไม่ ไปไปเดินนะคือไปเดินแบบ เดิน เดินสวนสนามผมพูดง่ายๆคือเดินแบบ เดินพาเหรดเออพูดง่ายๆก็ มัน ผมก็ไม่ได้ไปไงคือคนมันครบแล้ว ก็เลยไม่ได้ไปจริงๆก็เลยมานั่งแล้วมันได้มานอนแคสให้ ท่านผู้ชมฟังอยู่นะที่นี้ เจอเหล็กครับผมยังไงก็ต้องเจอเหล็กคราวนี้กูไม่ยอมกูต้องได้เหล็กเยอะๆแฮ่ๆทำไมวิวมันไม่ออกวะเวลาขุดเหล็กทำไมขุดฐานมัน เลเวลขึ้นวะกูงง ไอ้หาเนี่ย เชื่อไป ขุดอ้าวไม่ได้อีกไอ้สัตว์ โอ้ไอ้หา ขึ้นแบบนี้แล้วกันโอเค ขึ้น ขึ้นขึ้น ขึ้นดิวะเออขึ้นดิ โอเคเราขึ้นมาถึงแล้วแล้วก็ขุดแล้วนะครับ ได้ละ ครบปะ โอ้นี่ไงกูคนตาบอดไอ้เหี้ย จะทิ่มตาไปเลย โอเค อุ้ย เจอทะเล เราจะฆ่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าค้างเลยวะ ไอ้เหี้ยอย่าค้างดิไอ้สัตว์เออ เลิกค้างสักที ไอ้เวน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมี เอา ไอ้ห่าหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไง อ๋ออุ้ยเป็นดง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 พ่อมึงตายไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย อุ้ยไอ้สัตว์มึงใจเย็นกูบอกให้ใจเย็นไงไอ้เหี้ย ใจเย็นไง มาเป็นกองเลยไอ้สัตว์เฮ้ย พ่อมึงไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือดรีเจนแป๊บ อืม ไอ้ห่านี่มัน ไอ้สัตว์ อุ้ย ไอ้เหี้ย พ่อมึงตายไอ้สัตว์ กูจะไปเอาของกูคืน ไอ้เหี้ยเกิดอะไรวะเนี่ย อ้าว เฮ้ย อ๋อตรงนี้ครับ แม่ลืมได้ไงวะ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ตรงนี้ดิเออไอ้ห่าลืม ไงเจอแล้ว สเกเลตันมึง คิดหาพ่อไงเหี้ย ไม่ได้กูต้องเอาของคืนเออได้แล้ว ของกูของกูของกู ของกูเร็วๆเขาของกู ไอ้ซอสเอ้ย เราต้องฝ่าวิกฤตครับผม ฝ่าวิกฤตเอาของพ่อมึงตายไอ้สัตว์มาหาพ่อ กูอยาก มึงใจเย็นนะเว้ยตั้งสติ ตั้งสติแล้วเข้าชาร์จดีไหม ไม่เอาหน่า skeleton แม่งยิงทีเดียวจอดนะไอ้เหี้ย อ่ะบุกก็บุกไอ้สัตว์ อ่าบุกแบบไม่คิดไงไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้ห่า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 อย่าเพิ่งไอ้ห่าไอ้ห่าไอ้ฮอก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 หักอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บให้กูตั้งหลักก่อนครับ ไอ้เหี้ยของขึ้น โอ้ยมันแดกล็อกไอ้สัส กูจะขึ้นไปข้างบนกูจะเอาของไปเก็บก่อน แล้วกูค่อยมากระทืบมันทีหลัง ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยทางขึ้น ทางขึ้นเหรอทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นตรงนี้ทางทางขึ้น โอ้ อืมได้แล้ว ไปแล้วพี่ ไปแล้วพี่น้องอีหา นอนก่อน นอนได้ปะ โอเคนอนได้ เราต้องเอาของไปเก็บก่อนนะ ตึ๊ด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  โอเคครับตรงนี้ต่อไป โอเค โอเค โอเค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  อันนี้ต้องเอาเผาก่อนดิ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ นี่ แล้วก็